เรามาดูการทำงานของกองบังคับการปราบปราม เอ่อ เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมหรือว่า บก.ปคบ.นะคะ ล่าสุดนี้ได้มีการร่วมมือกับทาง อย.ค่ะ มีการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการจัดจำหน่ายเป็นถุงมือทางการแพทย์ที่ไม่ได้มาตรฐาน ทีนี้พอไปทำการตรวจค้นถึง สอง แห่งค่ะ คุณผู้ชม รวมของกลางทั้งหมดนะคะ มูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ สิบแปด มิถุนายนค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา นำโดยพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีณัฐศักดิ์ชวนาสาย ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค และเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา แถลงผลการยึดถุงมือทางการแพทย์ที่ไม่ได้มาตรฐาน สืบเนื่องมาจากว่ามีประชาชนร้องเรียนค่ะ จึงได้มีการสั่งการให้ชุดสืบสวนทำการสืบสวน แล้วก็ขอหมายศาลทำการตรวจค้นในวันที่ สิบสาม มิถุนายน ของปีนี้ ซึ่งมีทั้งหมด สอง แห่งด้วยกันนะคะ แห่งแรกก็คือบริษัทแถวย่านปทุมธานี แห่งที่สองเป็นบริษัทย่านพระรามสองค่ะโดยทั้งสองแห่งพบเป็นถุงมือบรรจุกระสอบเตรียมจัดส่งจำนวนมาก ประกอบไปด้วยกระสอบสีขาวบรรจุถุงมือยางกว่า สิบ ล้านชิ้น ลังบรรจุกล่องกระดาษสีฟ้านะคะ อันนี้ก็มีประมาณกว่า หกแสน ชิ้นค่ะ แล้วก็ยังมี ลังที่บรรจุถุงมือยางอีก เก้าสิบห้า ลัง มีกล่องเปล่าจำนวน ห้าร้อย กล่อง แล้วก็คอมพิวเตอร์รวมไปถึงกับอุปกรณ์สำหรับการบรรจุรวมมูลค่าของกลางในครั้งนี้ได้กว่า ห้าสิบ ล้านบาทด้วยกันนะคะ ส่วนการกระทำดังกล่าวนั้นเข้าข่ายผิดกฎหมาย ฐานขายสินค้าที่ควบคุมฉลากตามมาตรา สามสิบ โดยไม่มีฉลากหรือฉลากไม่ถูกต้อง มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือว่าปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ และความผิดฐานไม่จดทะเบียนสถานประกอบการเครื่องมือแพทย์ ตามพรบเครื่องมือแพทย์ปี ห้าหนึ่ง มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ สาม ความผิดฐานผลิตเครื่องมือแพทย์ปลอมตามมาตรา สี่สิบเจ็ด มีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี หรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ นอกจากนี้ตอนที่ทางเจ้าที่ได้เข้าไปตรวจค้นก็ไปพบเป็นสินค้าที่ไม่ผ่านมาตรฐานมก.อีกกว่า สิบ รายการด้วยกันนะคะ รวมมูลค่าของกลางเนี่ยกว่า สองล้านหกแสน บาทค่ะก็มีความผิดตามมาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็นอกจากนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นเองก็พบว่า สอง บริษัททั้งสองแห่งนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวโยงกันหรือว่าไม่ได้เป็นเครือข่ายด้วยกัน แล้วก็ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลค่ะ
ครับ ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้แต่งตั้งคณะทำงาน ปราบปรามผลิตภัณฑ์และบริการบริการและสุขภาพที่ผิดกฎหมาย เพื่อดำเนินการปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายด้านผลิตภัณฑ์การโฆษณาและบริการสุขภาพอย่างเข้มงวดจริงจังต่อเนื่องในทุก พื้นที่นะครับ คณะทำงานนะครับไม่ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรืออย.นะครับก็ได้ร่วมกัน ทำงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมีการแถลงข่าวผลการดำเนินงาน สองคดีนะครับ คดีแรกเป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา จากการที่มีผู้บริโภคนะครับ ร้องเรียนมาที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ว่ามีการนำถุงมือทางการแพทย์ที่ใช้แล้วจากประเทศเพื่อนบ้าน มาหลอกขายในราคาสินค้าใหม่แกะกล่องซึ่งสินค้าดังกล่าว หากผู้บริโภคนำไปใช้จะเกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ และเป็นอันตรายต่อสุขภาพจึงได้ทำการสืบสวนนะครับแล้วก็ได้ขออนุมัติ ศาลออกหมายค้นนะครับได้ทำการตรวจสองจุด และทำการได้ทำการตรวจร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เข้าทำการตรวจสอบนะครับ ตัวจุดแรกที่ทำการตรวจค้นพบว่า มีการผลิตบรรจุถุงมือลงกล่องเพื่อเตรียมจัดส่งให้ลูกค้า และจุดที่สองนะครับได้ตรวจพบถุงมือบรรจุในกระสอบเป็นจำนวนมาก จึงได้ทำการตรวจยึดและอายัดของกลาง ได้ถุงมือยาง จำนวนประมาณสิบล้านชิ้น คอมพิวเตอร์รวมทั้งอุปกรณ์สำหรับบรรจุจำนวนมาก รวมของกลางมูลค่าประมาณห้าสิบล้านบาทนะครับ ในส่วนคดีที่สองนะครับ นี่ก็มาจากสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนานะครับแล้วเรามีการใช้ชีวิตแบบ New Normal นะครับ ทำให้การมีการสั่งสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์เป็นจำนวนมาก สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจึงมอบหมายให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคตรวจสอบผู้ลักลอบนำเข้าผลิตและจำหน่ายสินค้าประเภทต่างๆที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนด บังคับมาตรฐานอุตสาหกรรม นะครับ ได้ทำการตรวจสอบและค้นสถานที่แหล่งผลิตนำเข้ากักเก็บและจำหน่ายสินค้าประเภทต่างๆที่ไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมมอกนะครับในห่วง วันที่หนึ่งถึงสิบหกมิถุนายนนะครับโดยได้ทำการตรวจสอบและตรวจค้นสถานที่ต่างๆจำนวนประมาณสิบแห่งนะครับในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดต่างๆซึ่งผลจากการตรวจสอบและตรวจค้น พบผลิตภัณฑ์ที่เข้าข่ายฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สองห้าหนึ่งหนึ่ง จำนวนสิบรายการ รวมสินค้า จำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าหน่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต้าเสียบ สำหรับใช้ในที่อยู่อาศัย จำนวน สองพัน หน่วยหม้อชาบู ฝักบัวอาบน้ำและหลอดไฟนะครับ รวมมูลค่าของกลาง สองล้านบาทเศษนะครับ ซึ่งรวมมูลค่าของกลางทั้งสองคดีนั้นเป็นมูลค่าประมาณ ห้าสิบกว่าล้านบาทเศษนะครับ และหากของกลางที่ได้ทำการตรวจยึดนี้ผู้บริโภคนำไปใช้จะเป็นอันตรายต่อ พี่น้องประชาชนนะครับเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ในสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาซึ่งกำลังแพร่ระบาดนะครับ